เอ้ากราบสวัสดี FC ผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับมาเรามาเช็คคุณภาพน้ำกันดีกว่านะครับมาตักปลากันเช้าๆนะครับแล้วก็ถือเป็นการตอบคำถาม user ท่านใหม่ๆด้วยนะครับพอดีมีผู้ติดตามท่านใหม่ๆเข้ามานะครับเห็นเรื่องเกี่ยวกับการตักปลาแล้วบอกมันไม่เนียนนะครับเอ้ามาดูทุกขั้นตอนเลยผมบอกตรงเลยไอ้คำว่าไม่เนียนเนี่ยมันหมายถึงเหมือนกับว่าผมไปจัดฉากเอาปลาใส่ตะข่ายเอาปลาใส่สวิงมันไม่ใช่นะ นี่คุณดูนี่อันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของพื้นที่ว่างเปล่านี่พื้นที่ในแม่น้ำเลยไม่อยู่ในกระชังนะ ผมก็อ่อยปลาไว้ก่อนเลยนี่ อ่อยเลย มีตัวให้หรือเปล่าไม่รู้ เอ้ย
อ่ะอ่อยไว้ก่อน
แม่ ช้าไม่ทันใจ
มีไหมอ่ะ
วันนี้ตักให้ FC เก่าๆดูด้วยสาดไปเลยเลี้ยงปลาในแม่น้ำเนี่ย
อืม
นี่
เป็นไงอ่ะมาไหมอ่ะ
อันนี้สวิง
อ่ะ
เดี๋ยวเอาสวิงตักมันเลย เป็นการ ชัดๆนะอย่างนี้น่าจะชัดอยู่มั้งนะ
ชัดอยู่
เห็นนะสวิงเปล่านะ อ้าว สวิงเปล่าลงน้ำแล้วนะ
เป็นยังไง
เดี๋ยวรู้
โอ้ย มันมากินจุ๊บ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 เลยอ่ะสั่งเขามาดอ่ะ งัดได้ไหมเฮีย
ติดหญ้า
นะ เป็นไง โอ้ยเป็นไงมั่ง
รู้เรื่องอ่ะ
โอ้โหยกระโดดอ่ะ
บอกเลยมีไม่มีอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะวันเนี้ย
โอ้ เป็นยังไงโอ้
โอ้ ย
ย
เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
FC
โอ้ยเฮีย
โอ้
โอ้ยเยอะ
ย นี่ อย่างนี้ยังบอกว่าไม่เนียนอีกหรือเปล่า
โอ้เยอะเลยอ่ะ
ผมบอกเลยนะมันไม่ใช่การนำปลาไปใส่สวิงนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมไม่รู้ตักเพื่ออะไรอันนี้ผมตักเล่นๆนะ ถ้ามันได้เยอะผมก็ไปขาย นะเป็นการหารายได้เสริม เป็นการตอบคำถามไปด้วยนะผ้ม
โอ
แต่ไม่มีการนำปลาไปใส่สวิง ไม่รู้จะจัดฉากไปเพื่ออะไร
โอ้เฮีย
นะครับเป็นการตอบคำถาม user ท่านใหม่ๆไปเลยโอ้ยหลุดก็มี
โอ้ยมัน หลุดก็มี
มันหลุดนะเพราะว่าตะข่ายผมตาใหญ่
คัดแต่ปลาใหญ่อย่างเดียวอะตา7 เซนใช่ไหมเฮีย
ใช่ตัวเล็กหลุดหมดแหละ
ตัวเล็กๆหลุด
เอ้า
เหลือแต่ตัวใหญ่ๆไว้
เทียบเอาตะกร้ามาดีกว่า
นี่ โอเค
เอ้ามาต่อกันนะครับผมนี่ปลาที่ตักได้ไปจ้วงหนึ่งนี่โอ้โห เยอะอยู่เนาะ
เยอะเยอะเยอะ
มีทุกไซส์แต่ส่วนมากจะตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆนะ มันต้องมีอย่าง4 ขีดอ่ะ ปลาพวกนี้ผมไปสะสมไว้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีพ่อค้านะครับมารับไปขายนะเป็นพ่อค้าในชุมชนนะครับเป็นการ เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับรับปลาผมไปขายในราคาที่เบาๆเลยนะครับผมอ้าวโอเคผมมีจับปลาต่อไปจับปลากันนะครับผม